ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลทดสอบฮัลโหลฮัลโหล อันนี้เป็น gain ของ echo นะครับ ฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหลฮัลโหล นะอันนี้ผมเร่งนิดเดียวเองไม่ได้เร่งเยอะ นะครับก็ ถ้า ตู้ที่อยู่บนเพดานในโรงงานเราสามารถเร่งได้เยอะขึ้นนะผมเร่งแค่นิดเดียวขีดเดียวเองยังไม่ถึงขีด2เลยนะครับก็สามารถเร่งได้อีกแล้วก็ดังกว่านี้ได้อีกนะครับก็ไปได้เยอะเต็มที่ของกำลังเขาเลย นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วปรับเบสกลางแหลมถ้าพี่ชอบทุ้มๆนะฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหล ฮัลโหลทดสอบนะครับ ฮัลโหลทดสอบ1 2 3 4 5ฮัลโหล ประมาณนี้เลยนะครับ ก็แอคโคเยอะน้อยนะครับถ้ามีมิกก็มาเสียบเพิ่มได้ต่อได้อีกนะครับ
มาจาก Shopee ขั้นตอนการทำก็คือเอากระถางประกอบกัน
วอนหลวงพ่อรวยครับผม ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก กราบหลวงพ่อรวยการเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจน ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ ฐานะยากจนแค่นอ ขอพรหลวงพ่อช่วย ที อำเภอภาชี อยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อ รวยขอบคุณคุณแม่ด้วยครับผม ฝากใจโซโซ ให้วัดตะโก แผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยติด ให้คิดให้ผ่าน ทุกฝันบอนพ่อให้ช่วย บาปที่ใครทำเจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสวยฐานะที่ยังลงป่วยพ่อรวยโปรดช่วย ชี้ทาง
เป็นไง ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ ฮัลโหลฮัลโหลทดสอบ เนี่ยครับคุณพี่เห็นไหมพอเราเสียบสายที่เข้าไปนิ่งเลยไม่มีจีไม่มีช็อตเลย
ใส่อะแดปเตอร์แล้ว
ใช่ตัวแปลงอ่ะมันเหมือนมันจีมันทำมันช็อตแล้วมันดึงมันอ่ะ ก็เดี๋ยวลองมาดูช่องนี้ ถ้าเปิดเพลงอย่าไปกดโทษนะพี่ เอาออกให้หมดเลย ต่อ ไม่งงนะพี่นะครับแล้วก็พัดลมการ แก้ไขระบายความร้อน นะครับตัวใหญ่ ตรงนี้แบตเตอรี่คุณพี่ นะครับ ใช้รถยนต์ได้ เอามาต่อได้เลยอะไรได้เลยนะครับได้คือได้ทุกระบบ นะครับ แล้วก็อันนี้ FM ก็เอาสายธรรมดามาเสียบ แล้วลองทำอะไรประมาณนี้ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะอันนี้เป็นลูกลายอย่างคุณพี่จะต่อ โรงงาน ก็ฮอนมาเสียบนี่ได้เหมือนกัน นะครับ ต่อได้เลย
100 โวลต์
100 โวลต์ 150 โวลต์เดี๋ยวแบตเตอรี่ก็วะ line output น่าจะเป็นแบตเตอรี่แหละคุณพี่มันขึ้นระบบไฟนิดนึงผิดพลาดโทษทีแต่ถ้า horn ย้ำเลยด้านบน มาต่อเลยโอเคตามนั้นเนาะ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณ FC ร้านขายเครื่องเสียงคุณโรจน์ด้วยเนี่ย